รู้จักกับบิมมานานยังครับ
ก็ประมาณเข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
ปีที่สี่แล้วแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะรู้จักเนี่ยมีปัญหาภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาปลายประสาทอักเสบ
ใช่ค่ะ
ภูมิแพ้นี่แพ้อะไรครับ
แพ้ฝุ่นละอองทั่วไปนะคะ
อือหือ
แม้แต่ ที่อับๆหรือที่ชื้นที่มีอากาศที่มัน ไปด้วยฝุ่นนะคะ
อืมอืมคือที่ที่ไม่ไม่มีอากาศบริสุทธิ์ที่อากาศไม่ถ่ายเท
ค่ะ
นะก็จะแพ้แพ้ มีลักษณะเป็นยังไงฮะ
คือจะจามค่ะ
จาม
จามแล้วก็เกิดอาการ ตาบวมทั้งสองข้างนะคะ
ทุกมาอีกหนึ่งโรคก็คือโรคปลายประสาทอักเสบ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มือนะคะมันทำงานไม่ได้อาการปวดนะคะ
อืม
แล้วทรมานนอนไม่หลับ
อือฮึ
คือเป็นมากอะค่ะ
เป็นที่เฉพาะนิ้วมือ
ทั้งสองข้างนิ้วมือ
ทั้งสองข้างด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันมันเริ่มรู้สึกว่า มีความผิดปกติคืออะไรฮะ
อาการคือมันชาค่ะ
เริ่มจากชา
ชาก่อนค่ะ
อือฮะ
ชาทั้งสองข้างนะคะ
เริ่มจากที่ปลายนิ้วไปฮะ
ปลายนิ้วค่ะ มันมันเริ่มชามันตั้งแต่โคนนะคะโคนนิ้วขึ้นไปแล้วไปถึงปลาย
ไม่ ครั้งแรกที่รู้สึกว่าชาเพราะเพราะไปโดนอะไรไหมหรือว่า
อันนี้จากการที่ไม่โดนไปโดนอะไรในไม่ไม่ไม่ได้โดนนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะ ทำงาน
แล้วก็รู้สึกเหมือนนิ้วมันชาชาเหมือนเวลาที่เราเป็นเหน็บอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออาจารย์อภัยครับปกติคนที่มีอาการปลายประสาทอักเสบเนี่ยจะเป็นที่ส่วนไหน แล้วก็จากสาเหตุอะไรฮะ
เอ่อเป็นที่ส่วนไหนก็ได้
อืม
สาเหตุก็มีหลายอย่าง อย่างแรกก็อาจจะเกิดการอักเสบเนื่องจากการติดเชื้อ
ครับ
อย่างเช่นคนเป็นงูสวัดอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นก็เป็นกลุ่ม
นะฮะติดเชื้อไวรัส แต่ว่าหลังจากงูสวัดหายก็จะ มีอาการของปลายประสาทอักเสบขึ้นมาได้
เออ อือฮะ
อย่างที่สองก็เกิดจากการขาดวิตามิน วิตามิน บี ซึ่งซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทานอาหารที่มันไม่ได้ประกอบด้วยวิตามิน
อืม
บี นะฮะ
อืมอันนี้ขาด
ขาดวิตามิน
ขาดสารอาหาร
ค่ะ
อ่าฮะ
อันที่สามก็อาจจะเจอสารพิษก็ได้
ครับ
อย่างเช่นพวกโลหะหนัก
อืม
อะไรพวกนี้ค่ะ
ทำไม เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ยังไง
จากตรงนี้คงจะเป็นเรื่องของว่า บุญมากกว่าค่ะ
เป็นบุญเลยเหรอฮะ
เป็นบุญเลยค่ะเพราะอย่างน้อยเนี่ยการไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐใช่ไหมคะ
อ่าแน่นอน
คือว่าบุญค่ะ
อืม ใครใครบอกบุญมาฮะ
ก็พอดี ได้ชมรายการสุขและสวย
ครับ
แล้วท่านอาจารย์ก็ออกมาพูด
อืม
แล้วก็บุคคลที่อยู่ในรายการนั้นเป็นอาการโรคเดียวกับเราค่ะ
อ๋อภูมิแพ้ก่อนเลย
ค่ะภูมิแพ้ก่อนค่ะ
ได้ลองทานสูตรสี
เขียวค่ะ
สีเขียวเป็นจำนวนเท่าไหร่ฮะต่อวัน
ค่ะ
กี่เม็ดฮะปริมาณ
วันละสี่แคปซูล
วันละสี่แคปซูลตามที่ในรายการโทรทัศน์บอกเลย
ถูกต้องค่ะ
เช้าสองเม็ด
ค่ะ
ก่อนนอนสองเม็ด
ค่ะ
แล้วอยู่สักเมื่อไหร่ฮะถึงรู้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ประมาณสักอาทิตย์
หนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์ค่ะเกือบเกือบหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ผลมันยังไงครับภูมิแพ้
ภูมิแพ้มันหายไป มันหายไปตรงที่ว่าจากน้ำมูกที่เคยไหลจากการจาม
อืมอืม
จากการที่อยู่ใกล้ฝุ่นที่เราคลุกคลีอยู่
อ่าฮะ
มันหายไป
สงสัยไหมครับว่าเพราะอะไร
ก็ก็คิดอยู่เหมือนกัน
ฉันกินยามาเป็นสิบยี่สิบปีไม่ดีขึ้น
ก็นั่นจริงค่ะแต่เพราะ บีมมากกว่า
ไม่ไม่ถามตัวเองเหรอว่าเอ๊ะเรากินอะไรเข้าไปมีถามไหมฮะ
คือถามตัวเองว่า สิ่งที่เราได้ได้รับรู้จากที่ได้ชมรายการมาแล้วสิ่งที่ ผู้ที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ได้พูดไว้แล้วกับตัวเราก็คือพิสูจน์ว่าอาการเราดีขึ้นนะ
อืม ทุกวันนี้คุณแพรวพันธ์ยังมี น้ำมูกไหลแพ้ฝุ่นอีกไหมฮะ
ก็ขอบอกด้วยความสัตย์จริงว่าไม่เป็นอะไรเลย สุขภาพกลับดีขึ้น
วันละ
สองแคปซูล
สองแคปซูลเหลือแค่สองแคปซูลละ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรียกง่ายๆว่าภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับที่สมดุลแล้วก็ รักษามาตรฐานเอาไว้
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณแพรวพันธ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะฮะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator โดยเพิ่มถึง สอง เท่าในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะ อาการไม่มาก เช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะฮะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้น อาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูล ก่อนนอนสองแคปซูล ก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้า สองแคปซูลก่อนนอนแล้ว เจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น หก แคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ